เบนซ์ เรซซิ่งขี่รถจักรยานยนต์ เรียกได้ว่าเป็นคดีที่ร้ายแรงมากๆ เบนซ์ เรซซิ่งถูกจับกุมถูกควบคุมตัวไปที่สน.ตำรวจค่ะ จับเบนซ์ เรซซิ่งอดีตสามีของแพทณปภาข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเป็นเรื่องอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มเบนซ์ เรซซิ่งอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชอดีตสามีของนักแสดงสาวชื่อดังอย่างสาวแพทณปภาตันตระกูลถูกจับกุมเมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินค่ะและเป็นการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยโดยเจ้าตัวถูกควบคุมตัวไปที่สน.ทุ่งสองห้องในส่วนของรายละเอียดการจับกุมพลตำรวจเอกอำนาจผู้กำกับสน.ทุ่งสองห้องเปิดเผยว่าช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.วิภาวดีว่ามีการจับกุมกลุ่มรถยนต์จำนวนเจ็ดคันที่ขับตามกันมาบริเวณโรงแรมลามาการ์เด้นนั่นเองค่ะโดยในช่องทางด่วนถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งมีผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดรายหนึ่งในนั้นก็มีหนุ่มเบนซ์ เรซซิ่งด้วยแต่หนุ่มเบนซ์ก็ให้การปฏิเสธค่ะขณะนี้อยู่ระหว่างการรอสอบสวนและการประกันตัวนั่นเองล่าสุดนี้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากที่หนุ่มเบนซ์ เรซซิ่งถูกตำรวจควบคุมตัวไปทำประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อทำเรื่องขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยื่นกรานปฏิเสธไม่ได้ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินค่ะโดยเบนซ์ เรซซิ่งยืนยันว่าตนไม่ได้รวมกลุ่มกันเพื่อแข่งรถซิ่งแต่อยู่ระหว่างทางที่จะเดินทางกลับบ้านหลังจากที่ไปทานข้าวกับกลุ่มเพื่อนที่ย่านดอนเมืองซึ่งทั้งหมดนั้นกลับบ้านเส้นทางเดียวกันเท่านั้นและขับรถในความเร็วปกติจึงขอยืนกรานปฏิเสธในข้อหาดังกล่าวในการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินค่ะแต่ยอมรับว่าตนเองได้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในช่องทางหลักหรือช่องทางด่วนถนนวิภาวดีรังสิตจริงและยอมรับผิดในส่วนนี้โดยระหว่างถูกจับกุมตนก็ได้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีค่ะตนนั้นบริสุทธิ์ใจจึงไม่ได้ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปหากมีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นเราจะรีบนำมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ